บ่เต้นบ่ได้กินเด้อ เออผมบ่ได้กินผมก็เฮ็ดนี่ล่ะครับ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ วันนี้ คุณแม่มาคนเดียวนะคะ ไม่ได้พาพี่ปีมาด้วย มาดูหมูดาว กลมปุกลุกแล้วนี่ กินสับปะรด ฮ่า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  ว่าไงครับ ว่าไงครับ ได้ยินเสียงแม่แล้วโอ้โห อร่อยไหมครับ ดาว ดาวครับ วันนี้ผมยืนกินสับปะรดหล่อๆเลยครับ ผมยังไม่มีอารมณ์ แกล้งแม่พี่ปี เดี๋ยวผม มีอารมณ์ก่อน ใช่ไหม หมูด้วนหมูอ้วน มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ลุงไข่ไม่ชอบชื่อนี้เรียกหมูอ้วนหันมาเลย <laughs> หมูดาวครับเรียกใหม่ก็ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุด นึกว่าตาเจ๋วมาพี่ ดาวครับ เก็บหาสับปะรดมาเลย กินแล้วก็คาย เคี่ยวแล้วก็คายทิ้งบ่กิน หืมหืม หืมไงง่องเลยดาว ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มืด เป็นไงวันนี้เหงาไหมพี่ปีไม่ได้มาด้วยนะครับ ไม่มีคนให้ชนแล้วนะครับ ไม่มีคนเล่นด้วยแล้วพี่ปีไม่ได้มา โอ้โหผมเล่นกับต้นสับปะรดก็ได้ดาวบอก ไม่ใช่ปัญหา โอ้ยตาคือสิหลับแท้ หืตาเจ้าคือสิหลับ ดูนะคะ ทำอะไร หืเขาห่มเล่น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 ฮอนแดดฮอนแดดดาว เขามาเขามาฮอนแดดฮอนแดด โชว์ตูดอีก อื โน่นค่ะแม่แป้งยืนกินหญ้าอยู่นู่น ฮัลโหล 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 เดี๋ยวเราจะเข้าใกล้อีกนิด แต่ระวัง สับปะรด โอ้โห หล่นตุ๊บเลย หล่นตุ๊บเลย เรามีกำบังนะคะ นี่คือกำบังเรานะคะ อ๋อ เสาต้นนี้ห่วงใช่ไหม แม่ เสาผม แม่พี่ปีอย่ามายุ่ง การห่วงเสาอีกนะคะนี่ โอ้ขั้นตาขั้นตา ยังได้ไปเฮ็ดงานเมื่อยบ่ ว่าละ หลบๆค่ำๆมันมีกลิ่นผมไม่เอาแล้ว ช่วงนี้ยุงเยอะนะคะ ก็ต้องเล่นดินเป็นธรรมดาค่ะ ไม่มียุงไม่มีแมลงก็เล่นอยู่แล้ว ใช่ไหมหมูอ้วน ผมหล่อนะครับนี่ยืนกินหญ้าเฉยเลย วันนี้ผมไม่โชว์นะครับ เพราะว่าพี่ปีไม่มา ผมไม่มีแรงโชว์ครับ ผมไม่เห็นพี่ปี ถ้าผมเห็นพี่ปีนี่ผมจะโชว์ครับ ใช่ไหม อีเบิ่งขาหลังวะ เป็นบักเป็นบักอยู่ สงสัยจะเหนื่อยสิท่ากลับมาจากทำงาน ใช่ไหม เพิ่มพลังเลย ไม่มีแรงเล่นกับแม่เลยเหรอหืม ดาว ดาวครับ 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 มึงกันนะจับเสาอีกเบิ่งกันนะ ห่วงวะน้อเสาต้นนี่น้อ ห่วงบ่นี่นี่เสาผู้ใดนี่เออ เสาพายนี่ ดาว เสาประจำตำแหน่งนี่แม่ โอ้วันนี้สงบเสงี่ยมมากเลย ง่วงบ่ <laughs> ผมเอาจีปือ เอ๋ มาเลยจ้ะ มาได้ไหมจ๊ะ เฮ้ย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 อ่ะ โอ้ย ไงดี ไงไงไง เอาแรปโชว์ก่อนเร็ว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 ดาว ไหนเขาเต้นแรปยังไง มาแล้วค่ะ เดินหาของกินแล้ว โอ้โห ไม่น่าละทำไมถึงอ้วน ขนาดเปลือกอ้อยแห้งๆยังกินเลยค่ะหมูดาว กินทุกอย่างแต่ว่า เป็นลำอ้อยนี้เคี้ยวแล้วคายทิ้งนะคะ กินแต่น้ำ แต่เปลือกแห้งนี้กิน ทำอะไรครับ ผมจะอึนะครับ ขนาดถ้าจะอึยังหล่อเลย ยิ้มเฉยเลย ผมยิ้มนะครับ ผมเนี่ย อึผมก็หล่อนะครับ ปิกาจู ปิกาจู ฮะ ปิกาจู ยืนตาหลับเลยค่ะ ง่วงแน่ๆเลย วันนี้เป็นอะไรวะ แปลกจังเลย ทำไมไม่ร่าเริงเลยครับ หืม เดินหาของกินแล้วค่ะ ถึงไหม ถึงแม่ไหม วันนี้ผมจะเดินหล่อๆโชว์ครับ ผมไม่กวนแม่ปีแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเป็นมิตร ใช่ไหม ผมจะเป็นมิตรครับ กลัวไม่ได้เล่นกับลูกสาวคันละสิ ฮะ หมูอ้วน เอางัดงัดงัดกันเร็ว งัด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  เอาจ้าก่อนจะครับก่อนสิ ไหนกินหิวไหม ครับก่อน ดาว เอาเต้นเต้นเต้นก่อนเร็ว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  มาเต้นบ่ได้กินเด้อ เออผมบ่ได้กินผมก็เฮ็ดนี่ล่ะครับ เอาแล้วกำลังจะชมอยู่ ว่าเป็นมิตรกันแล้วคือจังเต็มเต็มเลยบัดนี้จัดให้เลยดอกหนึ่ง ดาว ว่างั้นเฮาคืออยู่นำกันดีๆอยู่ เครียดติว่าบ่ให้กินเลยเครียดเออ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ เฮ้ย อะไรจะมาจัดให้อีกดอกบ่ <laughs> ฮะ เอาแล้ว เอ้ ปิดท้ายบ่ ฮะ ปิดท้ายอีกสักดอกดิเอา แล้วก็ขอขอบคุณโครงการโคชอาณาจักร จังหวัดสุรินทร์นะคะ เจ้าของพื้นที่ ที่ให้เราได้อยู่อาศัยค่ะ และก็ขอขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ และที่สำคัญคือแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณพ่อเลินแม่วอนด้วยค่ะที่ให้เรามาถ่ายน้องดาววันนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็สวัสดีค่ะ